For the final round in which four boats will row through in full speed from the start to the finish line. For the lane number one, นางพญาศรีโคตร วี ที Sport from วัดกลาง Lane two เทพสิริพรไวไว from Laos P D R. Lane three เจ้าพ่อภูหวาย from น้ำกำ Lane four ขุนนครนาคราชชัยน้ำทิพย์มหาธาตุ Temple.
ครับร่องน้ำที่หนึ่งครับอยู่ตรง
อันดับที่สามรับถ้วยเกียรติยศพร้อมเงินสด สี่หมื่น บาทครับพี่น้อง
ตอนนี้นั่งนิ่งอยู่นะครับทั้งสี่ลำนะครับ ก็ ถือใบพายชี้ฟ้าหนึ่งลำนั่นคือล่องน้ำที่สองนะครับ เทพสิริพรไวๆ โดยท่านผู้ใหญ่เรนูนะครับจากแขวง คำม่วนเมืองท่าแขก
ใช่
เจ้าพ่อผู้ไหวนั่นก็นิ่งแล้วนะครับ ส่วน
ร่องน้ำที่สามในนามเทพสิริพรไวๆนั้นยังไม่อภัยลง ส่วนสามลำนั้นนิ่งสงบแล้วครับ ครับผู้ไหวก็ยังไม่พร้อม ยกพายขึ้นไปอีกแล้ว
ครับเจ้าพ่อผู้ไหวครับผู้จัดการเรือ ท่าน สุรวิทย์ขันติยราช ท่านก็เดินทางมาให้กำลังใจอยู่ณที่นี่ และก็ทีมงาน จากบ้านดอนใหญ่ โดยท่านผู้ใหญ่เรนูครับ จากเมืองท่าแขก แขวงขมวนสปปลาวก็ อยู่ที่นี่ ดูซิว่า
ยกนิวัฒน์เจียวิเลียบุญญาท่านรองโชคดีบางคณะกิรีท่านรองวัฒนตาเจียวิเลียบุญญาท่านรองเกียรติตาแก้วทองตุโดยเฉพาะท่านรองปลัดอุบลรัตน์ชัยพาณิชย์ผู้ดูแลผู้ดูแลโครงการนี้เอาเอาแล้วว่าแข่งมาขนาดนี้ดูที่ว่ากว่าจะออกออกได้ออกยากออกเย็นเหมือนสาวออกลูกแรกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เพราะเราไม่ใช่สาวๆเอาแล้วเที่ยวนี้ฟัดกันดัวเดียวดัวเดียวแบบนี้จะพออผู้ไหวจะพอผู้ไหวจะทำได้ไม่ดอกแต่ว่าล็อกน้ำล็อกน้ำที่สองว่าไอ้เทเทสิริพรไว้ไว้ท่านผู้ใหญ่เลนูจากเมืองท่าแขกบอกสู้หรือว่าเป็นคนไทยก็ต้องสู้เอาแล้วจะพอพอผู้ไหวกับล็อกน้ำที่หนึ่งแชมป์เก่าในนาเพียอะพยานสีโคจะดีนะตลอดปลอดภัยหรือว่าดีแน่คุณนครนาคราชไทยน้ำพิษหลุดเฟรมไปแล้วหลุดเฟรมไปแล้วพอแม่พี่น้องชาวมหาธาตุไปดูเที่ยวนี้จะตามทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันตามสายตาร่องน้ำที่หนึ่งในนั้นนางพญานางพญาตีโคตรวัดประคารมันทางภายแรงแสงที่อยู่ติดตามมาด้วยรองพบผู้ไหวเจ้าพอผู้ไหวร่องน้ำที่สามร่องน้ำที่สามจะไปตามนะดูที่ว่าร่องน้ำที่สองนั้นเท พสิริพรเทพสิริพรนั่นหลุดแล้วเว้ยว่าแล้วนางพญานางพญาสีโคตรจะไปแรงแซงหนีได้หรือไม่มาดูขุนขุนขุนนครนาคราชขุนนครนาคราชอยู่ร่องน้ำตรงเราเริ่มจะกอดแล้วเว้ยขุนนครนาคราชเริ่มจะกอดตอนนี้นำมาบานเบลเตอร์นำมาบานเบลเตอร์เลยร่องน้ำที่หนึ่งนางพญาสีโคตรนางพญาสีโคตรจะไปแรงแซงอยู่เจ้าพ่อผู้ไหวร่องน้ำที่สามเริ่มจะกอดแล้วเว้ยผู้ไหวเริ่มกอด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 ได้แซงได้หรือไม่ได้
ได้แสงได้ไม่ได้เอาเราไว้ต่างคนต่างไปต่างคนต่างใจดูกันที่มาเรือแชมป์เก่านางพญาอาพญาศรีอากรวิจัยสปอร์ตเอาเราไว้บ้านวัดวัดกันวะวัดกับวัดกับวัดกับสอโทวิชันวิสัยสปอร์ตจะทำได้ไม่ได้เลยเราทีมกันเทพสิริพรสิริพรสิริพรจากสปปลาวเมืองท่าแข่งแข่งกระบวนจะทำได้ไม่ได้ทำได้ไม่ได้จะพอเอาผู้ไหวทำเอาผู้ไหวทำเอาผู้ไหวท่านสุรินทร์ขันติยราชบอกว่าเฮ้ยไอ้เที่ยวนี้เที่ยวนี้เที่ยวนี้ต้องมีต้องมีต้องมีขุนนครนาคราชไทยน้ำทิพย์ไทยน้ำทิพย์วัดมหาธาตุจะดีพ้นหรือไม่พ้น
หนีพ้นไม่พ้นเลยจะพายนำมาแชมป์เก่านางพญาตีโก้นางพญาตีโก้ร่องน้ำที่หนึ่งจะพายแรงแซงสีอยู่ตามมาด้วยเจ้าพ่อผู้ไหวเจ้าพ่อผู้ไหวร่องน้ำที่สองร่องน้ำที่สามเราจะพายมาแต่ขุนพนมขุนพนมนาคราชไทยน้ำทิพย์อยู่ร่องน้ำที่สี่เริ่มจะกอดเอาไว้ขุนพนมเริ่มจะแตกแล้วขุนพนมเริ่มจะแตกจากพ่อพ่อผู้ไหวผู้ไหวก็ไม่สนใจแล้วครับต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างจับต่างคนต่างจับไปวันนี้กอดคอมาเลยขุนพนมราคาขุนพนมนาคราชเริ่มจะกอดคอผู้ไหวแล้วตอนนี้ผู้ไหวยังตามอยู่แต่ไปก่อนนั่นก็คือพญาตีโก้นางพญาตีโก้พิธีสมรขอทองพระเจ้าตะโกบอกว่าหายแรงแซงหนีแล้วจ้า
หนีแล้วนักพญาพญาสีโคตรแชมป์เก่าวัดกลางผาไอ้ออกมาเป็นลำแรกเดี๋ยวจะเข้าแต่ใจก่อนแต่ว่าเอาพอพอผู้ไหวเก่าอัติคุณประดมนาคราชว่ายังไงนาคราชผู้ไหวมาแอบตีผู้ไหวเอาไปอาสีโคตรดีเข้าแต่ไปมาดูมาดูผู้ไหวเอาเทศรีพรเทศรีพรกับคุณประดมสิริพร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 
ท่าน
เข้าเส้นชัย ขอบคุณครับนักกีฬาทุกทีมครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวรอผลการตัดสินนะครับพี่น้อง รอผลการตัดสินสักครู่นะครับสักครู่เรือที่เข้าเส้นชัยลำดับที่หนึ่งได้แก่นางพญาศรีโคตร เรือที่เข้าเส้นชัยลำดับที่สองเจ้าพ่อภูหวาย เรือที่เข้าเส้นชัยลำดับที่สามเทพสิริพรไวไว เรือที่เข้าเส้นชัยลำดับที่สี่ขุนนครนาคราชไทยน้ำทิพย์ครับพี่น้อง
Well, for the category of fifty-five rowers, the winner is นางพญาศรีโคตร from